สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน FN ธรรมดานะครับผมยศเพชรซื้อได้นะปืนกระบอกนี้นะครับผมมีเพื่อนๆในแคนผมหลายๆคนบอกว่าปืน FN ธรรมดานี่มันแรงกว่าปกตินะแต่ว่าผมไปเล่นจริงๆมันก็รู้สึกว่ามันแรงนะหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะหลายๆคนก็มาเล่น FN ธรรมดากันนะหรือยังไงก็ไม่รู้นะเพื่อนๆก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันแรงน่ะมันแรงมากเลยนะจริงๆป่ะเดี๋ยวผมก็จะไปหาเล่นทีมกับเพื่อนๆในแคนเหมือนเดิมนะผมอยากให้ดูคำนะครับ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะเพื่อนๆเป็นด่านเวนิเซียเหมือนเดิมนะผมตอนนี้ฝั่งผมก็เป็นฝั่งวิ่งเข้าวงครับผมฝั่งแดงนะครับผม ผมก็จะบุกไปเลยละกันนะ win แรกยังไงเฮ้ย กำลังว่าจะบุกเลยปะมีคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสองตัวแล้วผมที่ไม่ได้เพื่อน win นี้ ขอได้ไหมเพื่อนตัวนึงก็ได้เนี่ยโอ้โหยิงไม่ตายปะ กลับมาหน่อยดิ กดเน้นๆครับผมโอ้โหเพื่อนๆ สามตัวผมวิ่งมาอย่างเร็วครับผมฆ่าไม่ได้สักตัวครับผมได้แต่ เอ พี ครับผม ไม่เป็นไรครับผมให้เพื่อนๆยิงไปเลยละกันนะ ไปครับผมก็จะวิ่งไปสะพานกันหน่อยนะเขาบอกว่า FN อันนี้แรงนะเพื่อนดู ดูครับผมโอ้โห โคตรแรงครับผมหัวแตกครับผมอ้าว เจอ จี สาม ยิงสวนมาทีเรียบร้อยแล้วผม ตายก็เกิดใหม่ครับผมไม่เป็นไรครับผมผมก็จะบุกสั้นเหมือนเดิมครับผม โดนแสงไปนิดนึงมีคนยิงผมว่ะ ขอตัวนี้ขอโอเคผมโอ้โหแรงจริงว่ะเพื่อน เหรียญแตกมีคนโดนมาขอตัวนี้ละกันขอเลยครับผมโอ้โหเก็บไปสองครับผมวินนี้ เรียบร้อยครับผมได้สองตัวนะครับผม วินนี้นะครับ ฝั่งผมได้สามแล้วนะได้สามวินแล้วตอนนี้เพื่อน ก็เหมือนเดิมผมก็จะ เปลี่ยนฝั่งกันหน่อยนะบุกยาวนะผมโยนระเบิดทำชิ่งไปนะก็จะลง ทางเข้าพอดีเป๊ะเนี่ยเพื่อนๆประมาณนี้ เนี่ยเพื่อนก็จะเปิดนะ ด้านซ้ายมือมีไหม มันจะ เขาจะนั่งอยู่นี่ตลอดนะเพื่อนเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยโอ้โหบอกแล้ว เก็บไปครับผมเหรียญแต่โอ้โหโคตรแรงเพื่อนบอกเลยแรงจริง โดน snipe ครับผม เมื่อกี้เสียเหลี่ยมเพื่อนโดน snipe สอยไปเรียบร้อยเลย ผมก็ไม่แต่งตัวถึกอะไรนะ นะเหมือนเดิมครับผมบุกสั้น บุกพานเหมือนเดิมนะผมมีคนวิ่งมาเหรียญแตกอีกแล้วครับผม ระเบิดไปหน่อยละกันเผื่อมีนะผม ได้ไหมไม่ได้ผม โยนไปฝั่งนี้ ก็เหมือนเดิมใส่ลูกก่อนแล้วกันนะ กระสุนเหลือสิบแปดก็ใส่เหมือนเดิมนะผม ไปครับผมวิ่ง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 ไปหานะนี่ไงโอ้โห เหลือเหลือสิบเอ็ดครับผมเพื่อนๆเหลือสิบเอ็ดอ่ะ มามาเดี๋ยวเปิดให้มาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดจุดให้ ยิงไปครับผมโอ้โหโดนไปนิดนึงนะเออเป็นดีดีครับผม เปิดจุดให้เพื่อนยิงก็ไม่เป็นไรครับผมหวังตายอยู่แล้วไปครับผมบุกเหมือนเดิมนะ ตอนนี้หัวร้อนว่ะ ขอยิงสักสองตัวได้ไหมเนี่ยหัวร้อนว่ะ ขอสองแล้วกันโอเคตายได้ทีนี้ อ่ะผมเก็บไปสองคนนะวินนี้ก็แพ้เหมือนเดิมครับผม ไม่เป็นไรครับผมตายก็เกิดใหม่เหมือนเดิมครับผมเพื่อนบุกมาเหมือนเดิม เอาเก็บตัวเดิมๆครับผมไปหนึ่งตัวครับผมไม่แต่งตัวนะผมโคตรชอบเลยนะเล่นทีมไม่แต่งตัวเนี่ย เจอ FN โคตรแรงผมนะบอกเลย FN ธรรมดานี่แรงจริง โอ้ยเรียบร้อยครับผมอันนี้ยิงขู่ยิงขู่ให้ ขู่ให้เขาไม่ออกมานะ มามาเพื่อนเดี๋ยวผมจะโดดออกไปให้มา โดดเปิดจุดให้เลย อยู่ไหน อยู่ยาวใช่ไหม ไปเลยเพื่อนไปเก็บเลยเดี๋ยวผมนั่งรอก็ได้นะ ฝั่งผมเข้มนะเนี่ยสองตัวนี้วิ่งไปเนี่ยเรียบร้อยครับผมก็ชนะนะครับผมโห ขนาดว่าผมยิงไม่ได้เยอะนะยังได้อันดับหนึ่งอยู่ ผมระเบิดควันไปครับผมปอบุกพานเหมือนเดิมครับผม ฝั่งนี้บุกยากบุกบุกง่ายนะผมไปโดนระเบิดไหม วิ่งมาอย่างนี้ก็เก็บไปหนึ่งครับผม โอ้โหโดนแสงครับผม เดี๋ยวขอใส่ลูกก่อนนะผมไปหาใหม่นะ แสงใครอีกวะเนี่ยโอ้โหตั้งหลักเลยเรายาวยาวๆครับผมรอเพื่อนเปิดก่อนนะไปดิ ไปดิเพื่อนไปดิ มามาเพื่อนยิงกันแล้วเนี่ยมามาซ้อนเพื่อนแล้วข้างหลัง ไปแล้วผมฝั่งผมกำลังเยอะมีคนมาเกิดไหมไม่มีครับผม มีอีกไหมไม่มีครับผมไปไปเลยแล้วกันนะ บุกไปเลยเดี๋ยวผมมาเปิดให้มาโดดมานะ โอเคไม่มีครับผม ว่างครับผม ว่างเปล่าไม่เข้าวงซะด้วยนะนี่ไง ต้องตายผมแล้วนี่ไงตัวประจำเลยตายผมอีกแล้วอะ เฮ้ยไอตัวเสื้อ โกสต็อปไปไหนวะเนี่ยวิ่งหายเลยเพื่อนมาดิมาซ้อนสั้นหน่อยเพื่อนเร็วๆ เพื่อนเพื่อนมาสั้นเร็ว อ่ามามามาเร็วๆซ้อนหลังนะเดี๋ยวผมจะไปโมงแล้วกันนะผมจะผมจะวิ่งเข้าหน้าโมงนะเพื่อนไปไปพานนะ โอเคครับผมเพื่อนผมจะไปพานนะผมจะเข้าโมงแล้วกันนะเผื่อเจอยังไง อ่าผมก็มากับเพื่อนอ่าในแคนสามคนนะครับผมก็พูดคุยกันใน Discord นะครับผม เพราะว่าค่อยจะบอกกันได้ว่าแต่ละคนอยู่ไหนนะครับผมค่อยจะเล่นง่ายกันหน่อยนะ ผมก็จะมากันประมาณสองคนตลอดสามคนตลอดนะครับผมเพื่อนๆใครที่อยากเล่นด้วยก็เข้ามาได้นะผมเล่นสนุกสนุกขำๆนะครับผมพูดคุยใน Discord นะครับ เหมือนยาวมาเพื่อนยาวมาเร็วๆ มามามาซ้อนยาวหน่อยเพื่อนนะระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนดู ระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมผมบอกแล้วเอาไปใช้ได้นะเพื่อนนะบอกเลยตรงโยนตรงนี้เนี่ยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องไปโยนอะไรมากมายแบบโยนแบบพร่ำเพรื่อนะเพื่อนๆระเบิดสามลูกมันมีค่านะผม ขอแล้วกันตัวนี้ได้ไหมโอ้โห ปกติตัวนี้ตายนะเพื่อนโดนยิงไป เมื่อกี้มันอาจจะติดบั๊กไปนิดนึงนะยิงไม่ตายครับผม ก็ได้สลับฝั่งแล้วนะครับผมก็ ระเบิดอีกหรือได้อีกไหมเนี่ยได้อีกแน่เพื่อนเนี่ยได้อีกแน่นอน โอ้โหเงียบกริบเลยครับผม ไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้บวกนะเขาไม่วิ่งมานี่ โอ้โหโดนแสงครับผมไป เก็บสองหน่อยละกันนะขอได้ไหมสักสองตัวขอหวังอย่างนี้เลยละกัน <laughs> โลภมากเกิน เฮ้ยเอาได้จริงอ้าว ผมไม่คิดว่าเขาจะมายืนข้างๆนะเพื่อนๆจริงๆผมไม่คิดว่าเขาจะไปยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม บุกยาวหน่อยละกันนะเพื่อนมา ระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน ดูระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนบรึมเห็นไหมบอกแล้ว โยนไม่ต้องโยนอะไรมากครับผมโยนไป เข้าในเหลี่ยมนะก็ได้แล้ว มีสักตัวไหม นี่ไง โอ้โหเสียเหลี่ยมครับผมโอ้ยตายสามเลยว่ะเมื่อกี้ เรียบร้อยสามคนเลยเพื่อนนี่ไง วิ่งมาอย่างนี้เหรอเพื่อนเก็บไปครับผมหนึ่งคิวครับผม วินนี้ผมขอสองตัวได้ไหม ขอสองตัวแล้วกันเนี่ย เก็บไปสองครับผมตัวที่สามมาดิ ตัวที่สามครับผมเก็บไปสามครับผมตัวที่สี่มีไหม <laughs> หลบมากเกิน โหตายปะ โหยโดนเพื่อนในแคนผมยิงสอยไปแล้วเรียบเรียบร้อยครับผม ไปโอ้โหได้ เอ พี เพื่อนๆยิงเข้าหัวนะเมื่อกี้โคตรแรงเลยเพื่อนๆบอกเลยโอ้โหแรงจริงว่ะ เอฟ เอ็น ธรรมดานะเพื่อนไม่มีลวดลายอะไรนะ ยศหนึ่งเพชรซื้อได้นะปืนกระบอกนี้ผมบอกเลยแนะนำเลยนะโคตรแรงเพื่อน ไม่ต้องไปซื้อแบบสีสันเลยจริงๆปืน เอฟ เอ็น นะ ทำไมมันแรงจังวะ แรงจริงๆมาเพื่อนมา บุกยาวหน่อยแล้วกัน เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมโอ้โห มาครับผมมาแบบเข้มๆโอ้โหชนะเลยนะครับผมได้เก้าวินแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมไป ใครที่อยากเล่นด้วยก็ เข้ามาเล่นด้วยได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องอ่าเพื่อนในแคนก็ได้นะครับผม อ่าระเบิดนะเพื่อนนะระเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพื่อนดูที่เดิม ระเบิดครั้งที่สี่โอ้โหไปสี่ครั้งผมได้ระเบิดตรงนี้ตลอดเลยเพื่อน เฮ้ยมีคนมาว่ะยิงผมไม่ตายใช่ไหมผมยิงรอเลยแล้วกันนี่ไงเห็นไหม ถ้ายิงรอเขาก็โดดแน่นอนอ้าวเก็บไปสองเพื่อน ด้านซ้ายมือ โอ้โหวิ่งเข้าวงมันเพื่อนจบแล้ว ยังไงก็เข้าวงครับผมเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไร เก้าแปดฝั่งผมยัง ได้เก้าอยู่อีกวินสุดท้ายอาจจะจบไหมเนี่ย โดนระเบิดควันไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆ บุกยาวเหมือนเดิมไหม ระเบิดรอบนี้จะได้ไหมครั้งที่ห้าเนี่ย ได้อีกไหม เงียบครับผม เฮ้ยมีคนวิ่งมาป่ะ พี สามเก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไปสองครับผมเพื่อนๆคนนี้ยืนเลยยืนฟรีเลยป่ะคนนี้ ไม่มาช่วยเพื่อนยิงเลย มีไหมเพื่อนยาวไม่มีครับผมไป เราไปช่วยเพื่อนอยู่สั้นกันหน่อยนะครับผม วิ่งอ้อมมาแบบไกลๆเลยนะเพื่อนนะไม่ต้องตัดออกเลยช่วงนี้ วิ่งมาอย่างเงี้ยครับผมจะยิงได้ไหม โอ้โหโดนแสกจนตายผมอ่ะดูไฮไลท์เพื่อนยิงกันหน่อยนะผม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับปืน เอฟ เอ็น ธรรมดานะผมก็เก็บไปยี่สิบสี่คิวนะครับผมอยากให้ดูขำๆสนุกๆนะครับผมไม่ได้มาโชว์เก่งอะไรนะครับ